สวัสดีครับทุกท่านครับ คลิปนี้มาทดสอบงานซ่อมอินเวอร์เตอร์ไฮบริดยี่ห้อ Max Sky Solar ครับ ตัวนี้เป็นระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ครับ รุ่น HV ขีด สามจุดห้า เค ดับเบิลยู ครับ สามพันห้าร้อย วัตต์ ระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ ถ้าใช้โหลดเต็มที่ สามพันห้าร้อย จะกินกระแสแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง แอมป์ครับ ของคุณสุดสาครนะครับ จังหวัดขอนแก่นครับ ส่งเข้ามา พิมพ์รายละเอียดมาให้นะครับ บอกว่าอาการของเครื่องอินเวอร์เตอร์ Max Sky ขึ้นโค้ด สิบห้า นะครับ เมื่อกี้ผมก็ลองทดสอบ จ่าย ไฟจากแบตเตอรี่เข้าเครื่อง จ่ายไฟแผงเข้าเครื่องก็ไม่เจอว่าเกิดโค้ด ศูนย์ห้า นะครับ โค้ด หนึ่งห้า นะครับ โค้ด หนึ่งห้า คือพลังงานต่ำนะครับ นะครับ ดูคู่มือครับ เขาบอกว่า วี พี วี Energy is low ครับ ก็คือพลังงานต่ำนะครับ ขึ้นโค้ด สิบห้า ภายใน สาม นาทีนะครับ ถ้ามีเสียงเตือนติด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 นะครับ แล้วขึ้นโค้ด สิบห้า แปลว่าพลังงานต่ำเขาบอกแบบนั้นครับ เดี๋ยวมา test ให้ดูครับ แต่ ผมมาสังเกตฟิลเตอร์ด้านข้างเครื่องครับ ทั้งสองข้าง ฟิลเตอร์ตันนะครับ ตันอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ขึ้นโค้ด สิบห้า ได้ครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดูครับ มีน็อตแค่ตัวเดียวนะครับ เวลาใครที่ติดตั้งอินเวอร์เตอร์ไฮบริดแบบมีพัดลมแบบนี้นะครับ ก็ให้ตรวจเช็ค ฟิลเตอร์ด้านข้างเครื่องของเครื่องตัวเองด้วยนะครับ นะ นี่ครับ ฟิลเตอร์ตันครับ มันอยู่กับตรงตะแกรงพอดีครับ ดูแล้วครับ เกือบไม่มีช่องทะลุไปด้านในครับ มันก็เหมือน กับแอร์นะครับ ที่เราใช้อยู่ ถ้าเราไม่ได้ทำความสะอาดไม่ได้ ล้างมันเลยนะครับ แอร์ก็ไม่เย็นครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เวลาไม่ได้ดูแลครับ การระบายความร้อนก็ไม่ดีครับ ก็จะทำให้เครื่องร้อนได้ครับ ทั้งสองฝั่งเลยครับ ตอนนี้ผมเอาฟิลเตอร์ออกแล้วครับ เดี๋ยวไปล้างน้ำ แล้วก็ทำให้แห้งครับ แล้วก็มาใส่ที่เดิมครับ ก็ไม่ยากอะไร เดี๋ยวมาทดสอบให้ดูครับ ตอนนี้ผมจ่ายไฟจากแบตเตอรี่เข้าเครื่องแล้วนะครับ เปิดสวิตช์ power เครื่องต้องติดครับ เครื่องต้องติดและต้องมีไฟจ่ายออกมานะครับ ถ้าเครื่องปกติ นะครับ เครื่องปกติครับ มีไฟจากแบตเตอรี่เข้าเครื่องนะครับ ชี้ไปยัง รูปหลอดไฟนะครับ หรือรูปโหลดครับ ถ้าผมเปิดโหลดก็ต้องใช้งานได้นะครับ ผมเปิดโหลดสักนิดหน่อยละกันนะครับ ที่ หกร้อยหกสิบสอง วัตต์ครับ กินกระแสแบตเตอรี่ สามสิบเอ็ด แอมป์ครับ อ่ะ เดี๋ยวผมลองจ่ายไฟเข้าด้านแผงนะครับ ตอนนี้ใช้ switching แทนแผงเพราะว่าแดดไม่มีครับ จ่ายไฟจาก switching เข้าด้านแผงเดี๋ยวดูนะครับ ถ้าแผงทำงานต้องมีการ ต้องการกินกระแสของแบตเตอรี่ต้องลดครับ ลดไปแล้วเห็นไหมครับ แปลว่าภาค charger ใช้งานได้นะครับแต่ไม่พอเหลือชาร์จด้วยครับ ตรงนี้ทางนั้นก็อยู่ที่ ว่าเราตั้งค่าชาร์จตั้งกระแสชาร์จไว้เท่าไหร่ นี่ครับ ตั้งชาร์จไปที่ สามสิบ แอมป์ เดี๋ยวดูตรงนี้ครับผมปิดโหลดก่อนนะครับ เราตั้งชาร์จไว้ที่ สามสิบ แอมป์ครับมันมีการชาร์จที่ สามสิบสอง แอมป์บวกลบครับก็ถือว่าปกติ ดูตอนนี้นะครับ ไฟแผงชาร์จลงแบตเตอรี่ที่ สามสิบสอง แอมป์เท่ากับ หนึ่งพัน ครับ หนึ่งพันหกสิบ วัตต์ครับ ไฟจากแผงมาที่ สี่จุดห้า แอมป์ ถ้าผมเปิดโหลดปุ๊บนะครับอีก หกร้อย มันต้องเพิ่มมาเป็น หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย ครับลองดูครับ อ่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย นะครับเพราะว่ามันต้องเอาไฟแผงไปจ่ายให้ไฟเลี้ยงภายในเครื่องด้วยนะครับ ถ้าผมปิดโหลดมันต้องลดลงครับ อ่าแต่การชาร์จก็ปกติผมเปิดโหลดนะครับ นะเปิดโหลดแล้วจะเห็นว่าการชาร์จยังปกติอยู่ครับ ดูการทำงานของเครื่องครับไฟจากแผงเข้าเครื่องชี้ลงแบตไปว่าชาร์จแบตครับ ถ้า ลูกศรชี้ออกจากแบตไปว่ามันใช้แบตอยู่ ผม จะเปิดโหลด ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับจะเห็นว่าไฟแผงไม่พอนะครับมันดึงไฟจากแบตเตอรี่ไปร่วมแล้วนะครับดูลูกศรครับ จากแบตเตอรี่ชี้ออก ถ้าผมปิดโหลดปุ๊บ เหลือชาร์จทันทีครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่การตั้งค่าของเราด้วยนะครับว่าตั้งค่าชาร์จถูกต้องไหมแบตเตอรี่ใช้ชนิดไหนกี่เซลล์นะครับควรตั้งแรงดันชาร์จไว้เท่าไหร่นะครับโวลต์ลอยเท่าไหร่ มันมีผลกับการทำงานของเครื่องทั้งนั้นเลยครับ ดูแล้วครับเครื่องนี้ก็ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ เดี๋ยวก็จะ แกะเป่าฝุ่นให้ครับทำความสะอาดให้ครับ ก็ไม่มีอะไรเลยเครื่องนี้ครับใช้งานได้ปกติครับ ที่ขึ้นโค้ดสิบห้าอาจจะเป็นที่ฟิลเตอร์นี่แหละครับไปล้างทำความสะอาดให้ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับกับผมช่างเอ๋ลำพูนสวัสดีครับ